แต่งตามใจเรา
สวัส
ต้องเสือ
สวัสดีค่ะ
เสือ
เข้าสู่ช่องย่าซี่กกกอกมิวมิว
ลองขี้ขี้ออกดูสิ
ฮะ
ขี้ขี้ออก
มันต้องขี้อันนี้ก่อน
มาดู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 นี่มาดูนี่ก่อนลูกเร็ว
ขี้อันนี้ให้มันเป็นถุงพุ่มแล้วก็เอานี่ประดับ
เจ้าก็ลองขี้ดู
ต้นคริสต์มาสเนี่ยมาประดับเลยนะมิวทำได้มิวมา
เจ้าก็ลองขี้ขี้ดู
มิวเขาทำเป็น
เสือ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 
เดี๋ยวทำเป็นนะน้องมิว มิวมาดู <laughs>
เฮ้ยยะ เอาแล้วมีคนขโมยรถ
โอ้ก็เอาลงสะก้อนขวา
มีคนขโมยรถ
เออ
ไปเถอะ ทำอะไรอ่ะ
แม่นบ่
มามามา
รอแป๊บ
ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยอ่ะ
มามา
ว้า
นี่มันเป็นต้นใหญ่แล้วเขาเขาเอาอันแบบนี้ออกมาหรือยังไง
วมีหัวกวางด้วย เออเอาแบบนั้นออกมาขี้ๆออกมา
เออ คาดคาดออกมา
มันเป็นแก่นเดียวกันเหรอ
ใส่เลย หนูใส่เลย ไม่ต้องออกมาเยอะนะ มันจะไม่สวย
ก็ทำมีไงมิ้วเคยเห็นตามห้างไหมเออนั่นแหละทำแบบนั้นแหละลูก
ไม่เอาเยอะป่ะ
ใช่เหรอมิว
ไม่รู้ว่าถ้าหากว่ามันแบกเกินไปมันก็ไม่สวยไง
เออ
ก็นั่นแหละทำไมหักแบบนั้นอ่ะ
ไม่มันไม่ได้เชิงว่าหักนะ
ไม่ขี้ออกมา ขี้ออกมาแบบนี้
เออ
ก็พอแล้ว
เอาเอามาเล็กๆเอามาเยอะเอามาหลายป่ะ
หญ้าหญ้าดึงออกมา
อ่ะ
เนี่ยเจ้านะหักข้อมันเลยนะ
เยอะไงก็เลยอันนั้น
เนี่ยขี้ออกมาแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าเอาเอาเข้าเอาเข้าก็ได้เอาเข้าไปอ่ะ
อุ้ยหนูเป็นคนมือหนักจะตายก็เลยต้องตันเข้าหน่อย
มา อ้าวซำนี้ซำนี้บอก แค่นี้ใช่ไหม
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไปด้วยหมุนไป ค่อยจะทำฐานก่อนฐานให้มันง่าย
รู้สึกตรงนี้มันบวมๆนะ
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะทุกคน
เราก็ไม่เคยเชี่ยวชาญกับ
ไม่เคยเชี่ยวชาญ
อ้าวเสียงอะไร เสียงดังแล้วมาจากไกล นั่น
ก็เสียง
เอาเสียงเครื่องเสียง
อ๋อนี่เราต้องแตกตรงนี้ออกด้วยนี่นะ
จบแล้วเขาลองเครื่องกันแล้วลูก
เอาไว้ห้อยไงตรงนั้นก็
เราก็แตกออกก่อน ให้มันดูฟูมๆหน่อย
ตกแต่งลูก
ตอนแรกคิดว่าต้นคริสต์มาสจะใหญ่กว่านี้ซะอีกเนาะ
นี่ก็ต้นจริง
ไม่อะต้นจริงไปไม่ได้หรอก
ใครเคยอยู่กรุงเทพอะถ้าเราไปตรง อันนี้ห้างมันจะมีต้นคริสต์มาส
โอ้โหยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลย
แต่ต้นคริสต์มาสนะมันเพิ่งบูมมากเลยนะ
ตั้ง เดี๋ยวลูกเอาขี้นี่ก่อน
อ่า
อืมยาชีเริ่มใกล้ความจริงแล้ว ขี้แบบนั้นแหละ
อ่าคีบมันไม่แย่งละอ่ะ
เริ่มสวยแล้ว
อืม
โอ้ยลึกความหลังว่าสั้น
อืม
คอนเทนต์อะไรเนี่ย
Jingle bell ก็แก่แล้ว
เนี่ยแหละวันต้นคริสต์มาส
Jingle bell คริสต์มาส
โอ้ย
คริสต์มาสโอ้ยคอนแฮลด้วยเหรอเลย
อ่ะโอเค ป้าที่บ้านว่าเห็นเห็นคลิปแวบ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 ที่ไหนได้อะเปี้ยว
หืม
นี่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 เขาส่งมาให้ดู
เออ
ค่อยก็หามันมีรูปอยู่เด้
เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน เขาบอกเขาบอกว่าจะหนาวขึ้นนะวันนี้
เดี๋ยว
ไม่จะหนาวเลยตอนนี้ร้อนจะตาย
เนี่ย
อืมมันก็ต้องเคี่ยวนั่นแหละ
อืมนี่เดี๋ยวเขาบอกเขาส่งมาให้ดูก็
ใช้ซ้ำได้ยี่สิบปี
มีน้อยตกแต่งกับพี่เหมียว ได้แล้วใช่ไหมใกล้ความจริงแล้วใช่ไหมเหมียว
ต้องคีบตรงนี้ก่อน ข้างบนมันสวยแล้ว
อ้าว
โอ้นี่
หืม
งามมาก
ขี้ขี้ดู
ได้เบิ่งนะ
อ๋อ มันมีหลายอัน เราต้องแบะแบะมันออกไปที่บ้านดู
หืม
มันมี
เออนั่นแหละมันมีหลายอันต้องแบะแบะเดี๋ยว
กิ่งก้าน เอาไว้ติดต้นมันลูก
อ่ะลูกใส่นี่อันนี้นี่ใส่ใส่เลยใส่หัวหนูเลยลูก ใส่ใส่เลยหนูก็นี่แหละ
เดี๋ยวจะถามภาษาให้นะคะ
อืม
ไปทำกาแฟให้เขาก่อน
มีที่อะไรที่ไฟหรือเปล่าลูก อ๋อมันมีประดับห้อยห้อยให้มันเป็นระยิบระยับประดับอะไรเงี้ยนะ
อืม ก็ต้นคริสต์มาสมันก็คล้ายต้นสนนะนะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละมันเหมือนกัน เราก็ไม่รู้เนาะ ไม่เคย
ไม่อยากเชื่อว่าจัดมันจะจัดยากขนาดนี้อ่ะ อ๋ออ๋อ เล่นไปเรื่อยเลย
เดี๋ยวให้พี่หมิวอันนี้ก่อนให้พี่ให้พี่ให้พี่แคะก่อนเดี๋ยวค่อยติดใส่ ให้พี่หมิวทำก่อน ดูนะพี่หมิวนะทำได้พี่หมิวต้องทำอย่าเพิ่งออกลูกอย่าเพิ่งออก อืมเดี๋ยวรอพี่หมิวก่อน
มีน
เอ้ยพอกลางมันก็ดูพอจะมี
มี มีน่ะต้องไปกินนมก่อนนะนมที่นั่นน่ะ ไปกินนมก่อนเร็ว
กินนมเหรอ
นมมี
ว่าตอนเด็กก็กินแต่นมน่ะแต่โตมาเดี๋ยวก็ไม่กินแล้ว
ที่คาดผมหนูไปไหน
ไม่รู้ว่าเด็กที่ติดอะไรเป็น
เดี๋ยวที่ให้หมดมันก็จะเป็นพุ่มเลย
ขออนุญาตขำค่ะ
ป้าที่บ้านก็ครั้งแรกนะถึงเป็นคนอยู่กรุงเทพเลย
มันดูโคดิโอมากเลย
ไอ้
ครั้งแรกที่ย่าจัดต้นคริสต์มาสนะคะ
คิดมัดคิดชามัด
คริสต์มาสหรือคริสต์มาส
เอ้ยแล้วแต่
มาก
เนี่ยนะเลย
สีออกคือจะมีสีใบมะกรูดหูดใบมะกรูดนะ
อืม
ยังไงอ่ะ
จังจะจังจะออกบ่
มันเป็นเด็กนี่แหละ
มันเริ่มจะ ดกแล้ว ต้องรดน้ำมันเยอะ
แต่ทำไมก็ใจ
ต้นสนเนาะแล้วก็ต้องแยกกิ่งแยกใบมันเนาะ
แอะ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 เข้ามาทำไมน่ะเข้ามาทำไมน่ะ
เห็นบ่
มีตกใจเขาเรียกตัวเอง
เข้ามาทำไมอ่ะ
นี่แค่นี้ก็โอ้ยตรงนี้ไม่เสร็จเลย อ้าวคิดมาก็ยังไม่ได้ทำหมวกให้ตุ๊กตาตัวเองเลย ไปหาซื้อหมวกคริสต์มาสอันน้อยติด
มันมีอยู่ใช่ไหม มีจ้ะ เอาลองมองไกลๆดินี่
อ้าวได้แล้วบันนี้
ไม่ตรงนี้มันบวมตรงนี้มันได้แล้ว
เอาในยอดมันได้แล้วในยอดมันไม่มีกิ่งก้านไง
อ่ามันได้แล้วบันนี้
อ่า อะไรนะ
มันมา
หนูก็ไล่ได้ลูกหนูไล่เลยไล่เลยมีน้อย
อ่ะป้าที่บ้านไปว่ามันเลย
เออ
ไปตีมันเลยสั้น
เข้าใจพูดว่ะ
เออเข้าใจพูดนะป้าที่บ้านไปว่ามันเลย
อ่าน
เอ้ย ไม่บอกไม่บอกใครไม่บอกป้า
เออไม่เป็นค่อยไล่อยู่คนเดียว
เออ
เออ
เขา
อ่ะใช่
เอา
สงสาร
ไหมเครื่องนี้ใช่ไหม
ก็เอาลองประดับดิมิว
ครับน่าเราจัดทรงอยู่ครับ
ของขวัญ
โอ้
อืมแล้วประดับอันไหนกับใส่อัน
what the fuck
ดับมัดเลยย่ามันจะมีเชือกเห็นไหมมัดห้อยตามกิ่งเนี่ยนุ่งนิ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 ่งนุ่งนิ่งนิ่งนุ่งนิ่งนิ่ง
ไหนบ้านี่
ไม่มีโบเหรอเอ้ยไม่มีอันนั้นเหรอ
อะไร
ดาวอ่ะ
เอาเขาส่งมาแค่นี้เนี่ยนี่ไงดาว
นี่ไงดาว
ดาวดาว
ไม่ถึงอ่ะ
อันนี้มันคืออะไรอันอันนี้มันคืออะไร
ห้อยทุกอย่างเนี่ย เนี่ยเนี่ยย่าเนี่ยเนี่ย
จริงๆดาวอ่ะเขาจะ
นะ
เนี่ย
ปิดท้ายนะแต่เราอยากแปะ
แล้วอันนี้มันคืออะไร
ย่า กระดิ่งมันมาจากไหนกระดิ่ง
ทำยังไงกระดิ่ง
นานแล้วอย่างนั้นแหละ
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
เฮ้ยทำไมมันกิ่งเดียวอย่างนี้เนี่ย
แบบนี้บอก อันนี้บอกแล้วก็มัดไว้ใช่ไหมนี่
นี่ย่าทำอะไรหนูเนี่ยมาดู
เบอร์
ห้อยไว้แบบนี้
เดี๋ยวหนูไปเอา หนูไปเอามา
โอ้ป้ายนี่ก็คือติดใส่แบบนี้
ติดแบบไปเลยติดไปเลย
อ๋อ
โอ้ยดาวตกแน่ ตกจริงๆอ่ะ
เนี่ยกระดิ่งมันจะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะเนี่ย
อ๋อ
นี
อันนี้ก็คือ่เอาเอาไปแล้วก็ให้มัน
ได้แล้ว
เอามันอยู่เปล่าอันนี้พลาฮะ
มันอยู่เพราะว่าเรากดเมื่อกี้มันก็เลยอยู่
อ๋อได้แล้ว แบบนี้ป่ะทำแบบนี้ป่ะหมิวหมิวแบบนี้ป่ะ
แม่
แบบนี้ป่ะนี่นี่
ทำไปโลด
อืม
แม่แมว
ได้เบอร์
ได้เบิร์ดป่ะ
แม่ไม่สนใจ
ทำไปเถอะ เดี๋ยวเรียกมาแล้วเขายังไม่มา ป้าที่บ้านเรียกมาแล้วเขาไม่มา
ไม่เป็นไรเขาไม่มาเราทำเอา
ไม่มาเราก็ประดับประดอยเอา
เราจะใส่อันนี้ เราจะมาใส่โบเอ้ย
เราประดับประดอยเอา
เดี๋ยวเราติดโบข้างบนก่อนดีกว่า
อ่า เอออะไรลูกเออเออโอเค
อะไรอ่ะ ติดแบบแก้ว
อ้าวพอพอจะมาซื้อ
แล้วทำไมมาจุ้มอยู่ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อน
ได้มันก็ไปมันทั่วเลย
ไม่ได้จุ้ม จ้ะ
อืม
ติดอันนี้ก่อนไง
มันเป็นคริสต์มาสเขาไม่สนใจเราลูก เราทำเอง
เรามันชาวคิด เราก็เลยคิดมาก
คริสต์มาส
จะไปหาเพลง Jingle Bell Jingle Bell กะเบล
มันต้องอะไร
Jingle Bell Jingle Bell
Jingle Bell กระเบลกระเบล Jingle Bell
พี่หมิว
เซนตาคลอส
แกะให้หน่อย
ให้ย่าแกะให้
มาลูกมาเอามาอีกเอามาอีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอานี่ใส่ก่อนอันนี้ให้หมดก่อนลูก
เออทำไมโบมัน
เราจะทำไปทีละอัน
ต่อไปจะใส่ตรงไหน ตรงนี้
ตามแล้วแต่ชอบเลยค่ะ
Merry Christmas เราก็จะให้มันเห็นป้ายก่อน ต้องเขียนว่า Merry นะ
อืม
แมรี่มั้ง
นี่จริงๆป้ายมันห้อยนะ
มิวนี่นะอ่ะ
เมื่อมันติดยังไงอีกโบหนึ่งคิดไม่ออก เราคิดอีกโบไม่ออก
บูย ดูแบบนี้ มันก็มีเข้าใจ
อยู่ได้
อ้าว
ป้าที่บ้านก็เป็นครั้งแรก
ก็จินตนาการเอาเลย
เออใช่จินตนาการนะแบบเจ้าพูดนั่นแหละ
จินตนาการแล้วแล้วแต่เราเลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกให้ไม่ไม่ใส่อันนี้ให้มันหมดก่อนมากมากระดิ่งใส่ให้มันหมดก่อนลูกมากระดิ่ง
โอ้ยแล้วมือคือตอนนี้ติด glitter มาก ทำไม
พี่หมิวว่าหนูจะได้อะไรไหมอ่ะ
ได้อะไร
ได้อะไรที่มันเป็น
อยากได้ต้องรอวันคริสต์มาสอีฟเดี๋ยวซานต้ามาให้เราไม่มีซานต้าหรอกลูก
ตกไหม
ไม่ได้ติดข้างหลัง โอเค ดูน่ารักขึ้นมาหน่อย
แต่มัน
ไม่ป้ามันคิดกันมานะ ติดยังไงเนี่ย เป็นโฟของมันนะ
นี่เออเนี่ยอันนั้นไม่มีอันเดียวนะ
นี่มีหลายอัน
โอ้ ไม่ใช่เนี่ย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 ไอตัวล็อกเนี่ย ตัวล็อกเนี่ย
อ้าวใครมาใครมา ใครมารถหรูเลย ใครมา รถหรูเลยมิ้ว
ไม่ใช่ป้ายรถที่ เราก็ไม่หวัง
หมดแล้ว
นี
ใครเนาะ
่
อะไรเบี้ยวติดยังไงอย่างนั้นเหรอมันบอ
เอ้าก็ให้ส่งมาอย่างนี้ให้ติดยังไงเหรอคิดไม่ออกแล้วนะ
เอ อ แกะอะไร โอเค
อย่าเพิ่งกำลังอันนี้โอ้ยติด
มา มาติดต้นคริสต์มาสหน่อย เอาไม่เอาลูกมันจะแตกมันจะแตกวางลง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 
เสร็จแล้วก็ใส่นี่นะ
อืมใส่นี่นะ
ทำไมไม่ซื้อไอ้พุ่งหลีดมาติดด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่จะมาทำ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
จ้า
มิวนี่ก็ทำยังไงมิว
เดี๋ยวแม่แม่จะแม่จะ
ย่าน่าจะแบบนี้นะ มินมินออกหน่อย
หลงไปหมดเลย
หลงว่ะ <laughs> จ้า
ถึงเวลา
มันเป็น ไปถึงไหน
ออกจากขอนแก่นมาตั้งแต่สองโมงครึ่งอยู่ที่
โอ้ไม่ได้ปักหมุดบอก
เอฟซีมา
ปักหมุดแล้วก็ปักหลงก็พาไปไหนก็ไม่รู้ลูกสาวก็ไม่เคยมาเนาะ
อ๋อปักหมุดบอกว่านานาลุงพล
โอ้ ปักหมุดนะลุงพลนั่นแหละ
อ่านาเออนาลุงพล
ธรรมดามาครั้งแรกต้องหลง
ครั้งแรกเขาทุกคนหลงหมดปักมาวานอนนิวาสก่อนแล้วก็มาเถียงกันอยู่พาเข้าป่าเข้าดงกัน
นา อ๋อครั้งแรก เออไปกับสิริ
ไปกับสิริก็บอก
<laughs>
ไว้เถียงกันอยู่จนไป
อ่า
ป่าอ้อยไล่มัน
จ้าอาเชิญนั่งค่ะ
แล้วนี่ ในห้างอะที่มัน นั่นนั่นอะเขาพันยังไงไม่ช่วยพัน
อยากจะให้รำขอพรให้นะคะย่าที่
ที่เขา
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ที่เขาอยู่ในห้างอะที่เขาทำกันอะเราก็เคยผ่านหน้า
เอารับกี่คนคะ
ห้าคน
ผ่านตามา
ห้าคนเนาะ
แต่ว่าลูกป่วย
ที่ปักไม่ใช่
อ๋อค่ะได้ค่ะ
เนี่ยคนพามาเนี่ยก็รักษาโรคไทรอยด์
เห็นแต่เขาชอบไปถ่ายเฉย
ไงเห็นไหม
โรค เลือดไอ
นั่นแหละพันเหมือนน้องหมิวแหละ
อะไรอยู่ ก็ยังไม่ลงรถ
ก็ทำพันไป
โอ้ย
ค่ะก็
อย่างนั้นแหละ
แล้วลุงอยู่เปล่าเนี่ย
จะมีอ่า อยู่ค่ะด้านหน้าค่ะ
ข้างหน้าทีแรกจะมาเข้าทางบ้านคุณเน่งก็
อืม
ก็เห็นมันแคบก็เลยไม่เข้าทางนู้นก็เลยวนมาเข้าทางนี้อีก
ไฟ นี่ไฟไงไฟ
จ้า
ก็ดูอยู่ตลอด
ฝั่งนี้น้องหมิวน้องหมิวฝั่ง
ใส่ไม่เป็นแล้วก็ไม่ต้องใส่
จ้าก็เอา
ดูตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างปู่อยู่กกอก
ค่ะให้ใส่ชุดสีสีเหลืองเลย
สีเหลืองก็ดี
สีเหลืองเนาะสีเหลืองดี
ค่ะ จ้ะ
ต้นคริสต์มาสเหรอ
ค่ะห้าคน
ห้าคน
ไอ้มินน้อยปักได้ไหม
ห้าคนมีเสืออยู่ไหมอยากได้
ปักเป็นไหม
อยู่ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่ง
เสืออยู่ค่ะ
เสือ เสือปุ๊ปุ๊ปุ๊บอกเสือหน่อย ลำห้าคน
ลำขอพร
ลำขอพร แล้วก็มีสองมือเสือ
อันนี้ไงก็ครบแล้วไม่ใช่เหรอ ห้าคนปุ๊บมี
อืม
หมิว
อืม
เอาเสือคนหนึ่ง ปุ๊ย่า เออไปที่บ้านไปเราแต่งตัวเลย เพื่อนจะอันนี้เพื่อนมีมีผลไม้ไหมคะมีอะไรไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่ได้เตรียมมาก็เอาใบสี
ไม่มีมีอยู่ที่นี่รับไหมหรือว่าเอาใบสีหรือว่าอะไร
เอาใบสีก็ได้มั้ง
เอาใบสีเนาะค่ะก็ถ้ามีก็
นิ้วทำให้สวยนะจะมีรางวัล
มีผลไม้ถ้าไม่มีถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรเอาแต่ใบสีก็ได้
เอาแต่ใบสี
ค่ะได้ค่ะ
ใครบ้างอ่ะเนี่ย
นี
หืม่
ไปเรื่อยๆติดจน
ก็จะมี
ยายฮันนี่
ดอกไม้มันหมดแต่ไปเอาไว้ข้าวมาใส่
ยายฮันนี่กลับมาอยู่นี่แล้วเหรอ
อ่า
อ๋อมางานบวงสรวง
ดูอยู่ทุกวันไม่มีวันไหนที่จะไม่ดู
มางานบวงสรวง
โอ้ยยิ่งตอนย้ายปู่นะ
กำลังติดต้นคริสต์มาส
แทบไม่ได้นอน
ให้ปู
ลุ้น
นะคะ
มันจับ
จน
ที่ว่าจะสวยนะคะที่กำลังติดนะคะ
ให้ปูมันจับ โอ้ จับหน่อย
อ่านี่นะคะแล้วก็ไปตีมาคลิปนี้ก็ประมาณ
ห้าคน
ตั้งใจมานะเนี่ย
นี้นะคะสวัสดีค่ะ
อืม
จ้าโอ้ค่ะ
สีอะไรป้าย่า
ไม่มีรถมาจนต้อง
เหลืองเหลืองค่ะเหลือง
ออกรถใหม่มานะ
เดี๋ยวปักก่อนนะอ๋อ
อ๋อเห็นว่าอยู่รถหรูใครมามิ้ววะ
ว่าอยู่ อืม
มาจากลมสักเมื่อคืนมานอนขอนแก่น
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอ๋อค่ะ
แล้วออกจากบ้านลูกชายมาเมื่อเช้าสองโมงครึ่งแล้วดูสิแทนที่จะมาถึง
จ้าเดี๋ยวขึ้นไปเอาชุดก่อนนะคะเดี๋ยวลง